เอ๊ะอาจารย์ไม่ได้ไปประชุมอะไร300คนกับเขาใช่ไหม
ประชุม300คนคืออะไรฮะ
ที่มันเป็นข่าวไปจัดสัมมนาประชุมกัน300คนก่อนจะถึงวันเลือกเมื่อวานอ่ะ ไม่เกี่ยวไม่ได้ไปเลยใช่ไหม ไม่ได้รับการติดต่อเลย
ที่เป็นการรวมกลุ่มของสวประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ที่เขาเรียกสวประชาชน
ไปค่ะดิฉันไปค่ะดิฉันไป
เอาไปด้วยเหรอฮะ
ไปค่ะไปค่ะ
เขานัดหมายกันยังไงอาจารย์
เขาก็นัดมาประชุมกันแล้วก็ มารู้จักกัน แล้วก็มา ทำความรู้จักในแต่ละสายแต่ละกลุ่ม แล้วก็มาดูกันว่า ใครที่ เข้ามาแล้วเนี่ยนะมีอุดมการณ์สอดคล้องกันหรือเปล่าแล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะ ทำความรู้จักกัน ในเรื่องของแนวทางอุดมการณ์แล้วก็คิดว่า ถ้าเผื่อว่ามีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกันเนี่ยนะ คนกลุ่มนี้เนี่ยมีมุมมองที่ สอดคล้องกันหรือไม่นะคะก็มาประชุมกันแล้วก็ มาพูดคุย ปลุกปลอบให้กำลังใจให้ฮึกเหิมขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาวันนั้นผมถามตรงๆไม่ได้มีการบอกกันว่าคนเลือกคนนั้นคนเลือกคนนี้มีโพยมีอะไรไหม
เราทำ primary กันค่ะ
primary เป็นยังไงฮะ
primary ให้คุณสรยุทธ์นึกถึงเวลาที่ เลือกประธานาธิบดีของอเมริกานะคะก่อนที่ประชาชนทั่วไปจะเลือก ประธานาธิบดีเนี่ยพรรคแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็จะทำ primary ในการที่จะให้คนเนี่ย ไปโหวต สมาชิกพรรคเนี่ยไปโหวตเลือกคนที่เข้ามาแข่งขันกันนะคะ ในการที่จะเข้าไปเป็น
ตัวแทนพรรค
ตัวแทนของพรรคใช่แข่งกันจนกระทั่งได้ตัวแทนที่ดีที่สุดแล้วเขาก็จะปล่อยไปให้ประชาชนเลือก อันนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของกลุ่มที่รวมกันว่าเขาจะหาแคนดิเดตจากการที่ทำ primary ร่วมกัน
ก็แปลว่าคืนวันนั้นก็มีการนั่งคุยกันเอ๊ะถ้าเกิดเป็นตัวแทนกลุ่มเรามาดูกันเองว่าควรจะเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะก็คือว่า ถ้าเผื่อว่าเรามาคุยกันแล้วเราเห็นศักยภาพของคนที่ มีโอกาสที่จะเข้าไปนะถ้าเผื่อว่า เรา สนับสนุนซึ่งกันและกัน มันก็จะมีโอกาสในการที่จะเข้าไปได้ เข้าไปถึง ปลายทางได้นะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อว่าใช้แบบ Squid Game คือมาถึงแล้วสู้กันอย่างเดียวอันนั้นก็คงจะแหลกลานกันไปโดยไม่ถึงเป้าหมายเลยสักคนเดียวค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะคอรหาว่าการไปวันนั้นเหมือนเป็นการไปฮั้วกันไหมอาจารย์นันทนา
ถ้าบอกว่าหัวเนี่ยมันก็คือ การที่จะต้องมีการให้ เสนอ สิ่งตอบแทนมีมูลค่าอะไรต่างๆวันนั้นเราไม่ได้กินน้ำเลยนะคะน้ำไม่มีเลี้ยงเราก็ต้องจ่ายตังค่า เช่าห้องโรงแรมร่วมกันลงขันนะคะกาแฟก็ไม่มีนะคะ เราก็ไปกันเราไม่ได้ไม่มีใครที่จะเอาอาหารมาเลี้ยงเราน้ำเราก็ไม่มีกินนะคะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะบอกว่าหัวเนี่ยคงไม่ใช่ เป็นการที่เรา มาวางแนวทางร่วมกันแล้วก็ ปรึกษาหารือ เพื่อที่จะทำ primary กัน มากกว่าเราไม่มีค่าตอบแทน แล้วก็คิดว่าคนที่ไปเนี่ยก็คงไม่มีใครประสงค์จะให้เกิดการจ้าง เพราะว่าทุกคนไปด้วยอุดมการณ์นะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีการเสนอตำแหน่งมีการไม่มีเสนอเงินเสนอทองไม่มี
เงินทองเนี่ยไม่มีการเสนออยู่แล้วตำแหน่งนี้ก็ไม่รู้จะเสนอตำแหน่งอะไรนะคะเพราะว่าก็ เข้าไปก็คือเข้าไปเป็นสวตำแหน่งอย่างอื่นๆไม่เดียนไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรมาให้เสนอเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เข้าไป โดยที่เดียนเห็นภาพนะคะทุกคนก็กระตือรือร้นแล้วทุกคนก็ จับมือกันที่บอกว่า เราจะเข้าไป ทำตามอุดมการณ์ของเราเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศของเรา ที่มัน เป็นสิ่งที่คาใจประชาชนมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญที่แก้ไม่ผ่าน นะคะ เรื่องของ การเลือกองค์กรอิสระ ที่สวเลือกแล้วเนี่ยก็เลือกคนที่ไม่ถูกใจประชาชนขยายขอบเขตอำนาจไปจนกว้างขวางจนกระทั่งครอบคลุมทุกองค์กรแล้วก็ ตัดสินหรือพิจารณาอะไรต่างๆเนี่ยที่มันไม่ได้สอดคล้องอยู่บนหลักการที่เป็นนิติรัฐ เพราะฉะนั้นเดนคิดว่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่คับข้องใจของคนที่เขาอาสาเข้ามาลงสวครั้งนี้รวมทั้งดิฉันด้วยนะคะ เดนรู้สึกคับข้องใจกับการทำหน้าที่สว ของสวชุดปัจจุบันและดิฉันบอกว่าถ้าเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะไม่ใช่สวที่เป็นมะเร็งของสังคมแต่จะเป็นสวที่เป็นออกซิเจนของสังคมที่จะไปขับไล่ PM 2.5 ทางการเมืองจะไปไล่ toxic ทางการเมืองมันต้องเปลี่ยนให้คนคิดแบบนี้จะต้องสร้างความหวังให้กับประชาชนว่าเขามีหวังถ้าเผื่อได้สวชุดใหม่ที่มีคุณภาพเข้าไปอันนี้คือสิ่งที่ คนที่เข้าไปในงานเนี่ยมีความรู้สึกร่วมกันค่ะ
ครับครับอ่ะเดี๋ยวตามกันดูก็แสดงความยินดีครั้งหนึ่งอาจารย์นันทนา
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณสรยุทธ์แล้วก็คุณไบร์ทค่ะ
ตอนนี้จะได้ไปทำงานจริงๆจังๆแล้วนะแต่ว่าจะได้ไป มีแนวคิดเดียวกันมากน้อยขนาดไหนอันนี้ต้องไปลุ้นกันต่อนะ
ดิฉันเห็นแล้วค่ะว่าต้อง เหนื่อยค่ะ เห็นแล้วค่ะเหนื่อยมากค่ะแต่ก็สู้ค่ะแล้วก็ขอเวลาคุณสรยุทธนิดนึงขอบคุณประชาชนนะคะ
ครับ เชิญนะเชิญนะ
คือเดนมาถึงตรงนี้เนี่ยเดนได้แรงใจจากประชาชน
อืม อืม
จำนวนมากนะคะที่ทั้งติดต่อโดยส่วนตัวแล้วก็ทางโลกของโซเชียล
อืม อืม
ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนผลักดันซึ่งแต่ละขั้นตอนที่ผ่านมาจาก
อืม
48,000 มาถึง200เนี่ยมันเป็นเรื่องที่วิปริตมากๆยากมากๆเครียดมากๆแต่ว่าเพราะแรงใจของประชาชนเนี่ยผลักดันให้เดนสู้มาจนถึงวันนี้นะคะที่สามารถพาความหวังของประชาชนทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่เส้นชัยได้แล้วนะคะขอบคุณจริงๆแล้วก็เดนจะทำหน้าที่เป็นสวพันธุ์ใหม่
อืม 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 ครับ อืม อืม อืม
ที่จะ ทำให้ประชาชนไม่ผิดหวังอีกต่อไปค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับอาจารย์เช้าวันนี้ยังไม่ได้นอนเลยขอบพระคุณนะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ ค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ว่าที่สมาชิกวุฒิสภาก็แล้วกัน
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.นันทนานันทวโรภาสน้องไร
ค่ะ
อย่างน้อยประเด็นหนึ่งนะเรื่องบุคลิกนี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ <laughs> แต่มีความ รู้สึกมากๆกับสว ปัจจุบันได้ไหมที่หมดวาระไปอ่ะ
อืม
เรียกงั้นใช่ไหม
ค่ะ ท่านเรียก ค่ะ <chuckles> อย่างที่ได้ฟังกันไป
แต่ ตรงไปตรงมานะไอ้การไปรวมกลุ่มกัน300กว่าคนท่านผู้ชมจะเห็นยังไงท่านว่าไป
ค่ะ
แต่ก็บอกตรงๆว่าไป แล้วไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่า มันก็ไอ้กลุ่มใหญ่มันอยู่ 5-6 คนนั่นนะ
ที่คะแนนมาเป็นก้อน
ไม่ใช่เรียกมัน อยู่ 5-6 ท่านนั่นนะ
ค่ะ ที่คะแนนมาเป็นก้อนแล้วก็นำโด่งเลยอะค่ะ จะเป็นแพ็คกัน
แล้วก็มีข้อน่าสังเกตเหลือเกิน
ค่ะ
เป็นต้นว่าถึงขนาดเลขล็อตนี้จะไปบอกกรอกใบกลุ่มผิดทำเป็นบัตรเสีย
ใช่ ค่ะ
หรือทำมันเกาะกลุ่มกันแบบโดยบังเอิญขนาดนี้ ออร์แกนิกมากอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ มันเป็นเลขชุดเดียวกันน่ะ อาจารย์บอกค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตามกันดู